เรื่องของชั้น สิบสี่ นะครับแน่นอน ย่อมมีความผิด ทั้งรัฐมนตรีข้าราชการและผู้ที่เกี่ยวข้องทักษิณมีโอกาสจะถูกดำเนินคดีด้วยหรือไม่มีโอกาสเป็นไปได้สูงฮะ เพราะเป็นตัวการร่วมหรือร่วมกันกระทำความผิดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องชั้น สิบสี่ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการสรุปในระดับหนึ่งนะครับฝ่ายสืบสวนสอบสวนยืนยันจะต้องมีการดำเนินคดีรัฐมนตรีและข้าราชการจำนวนมากเลยทีเดียว ที่สนับสนุนทักษิณชินวัตรนะครับไม่ให้ทำการติดคุก
นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายโพสต์ข้อความระบุว่าเถาถั่วต้มถั่วคนปปชต้องช่วยกวาดล้างพวกกังชิ้นในปปชเองด้วยด่วนฝ่ายสืบสวนตรวจสอบไต่สวนปปชได้ทำการตรวจสอบไต่สวนกรณีป่วยทิพย์ชั้น สิบสี่ เสร็จแล้วลงมติเป็นเอกฉันท์ชี้มูลความผิดให้เสนอคณะกรรมการปปชพิจารณาชี้มูลและดำเนินคดีอาญาต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีทั้งระดับรัฐมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เพียบประธานคณะกรรมการไต่สวนชุดนี้เป็นผู้แทนมาจากศาลฎีกาคือนายเอกวิทย์เป็นข้าราชการตรงชิ้นที่เป็นหลักแห่งความยุติธรรมแม้ว่าในระหว่างการตรวจสอบไต่สวนจะมีแรงกดดันมาทั่วทุกสารทิศก็ไม่สามารถสั่นคลอนจิตวิญญาณยุติธรรมของอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกาท่านนี้ได้จึงเดินหน้าเสนอให้ดำเนินคดีแต่ในขณะเดียวกันก็มีไอ้โม่งวอที่หวังอำนาจเป็นใหญ่ในปปช ยอมตัวขายตนให้กับนักการเมืองแจ้งให้เปลี่ยนเรื่องเป็นให้ยุติการสอบสวนเพราะกรณีไม่มีมูลความผิดแต่คณะตรวจสอบไต่สวนไม่ยอมและจะเดินหน้าส่งรายงานการตรวจสอบไต่สวนต่อปปชชุดใหญ่ในสัปดาห์หน้านี้ซึ่งต้องคอยติดตามดูว่าไอ้โม่งที่ขายตัวให้กับนักการเมืองรายนี้จะขัดขวางเรื่องนี้ต่อไปหรือไม่โดยให้จับตาดูว่าจะแกล้งถ่วงเรื่องไม่นำเสนอคณะกรรมการปปชชุดใหญ่ในเวลาปกติหรือไม่ถ้ายังบังอาจดึงดันต่อไปก็ถึงคราวที่กรรมการตรวจสอบไต่สวนอาจต้องไปแจ้งความดำเนินคดีกับไอ้โม่งคนนี้เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไปและถ้ามีการดำเนินการเรื่องนี้คงสะเทือนสถานทั้งประเทศแน่โบราณท่านจึงว่าการใช้เถาถั่วต้มถั่วจะเป็นวิธีการที่ทำให้ถั่วร้องไห้ได้บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์พระสยามเทวาธิราชมีจริงคนโกงชาติและคนชั่วทั้งหลายจะถูกปราบคาบสิ้นตามคำพยากรณ์
เพราะว่าโรงพยาบาลตำรวจเขาก็ต้อง ไม่ให้ใครมาปองร้ายท่านทราบไหมท่านอดีตนายกเนี่ยเคยถูกคาร์บอมนะวันนี้เข้าท่านเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทำไมท่านรู้สึกเป็น เป็นเดือดเป็นแค้นกับการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอันนี้ผมไม่ไม่ได้ทราบท่านนะเพราะผมเห็น ท่านสสหลายคนแสดงบทบาทอย่างนี้ได้ยังไงเพราะเราเรียกร้องให้ท่านสู่กระบวนการยุติธรรม
ผมเคยเห็นห้องขังผู้ป่วยแยกพิเศษในโรงพยาบาลที่อยู่ตรงข้ามกับบ้านผม ผมเคยเห็นการขังผู้ต้องขังที่รวมกับผู้ป่วยทั่วไป ผมเข้าใจกรณีว่าแยกกันเป็นอย่างไร ผมเข้าใจและมันเป็นตามระเบียบของราชทัณฑ์นี่แหละครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของการด้อยค่า เรื่องของการป้องกันการปองร้ายแต่อย่างใดเนี่ยผมคิดว่าท่านอธิบายได้ตามขอบเขตของกฎหมาย เพียงแต่กรรมาธิการของเรากำลังพูดถึงมาตรฐานกลางของการปฏิบัติต่อนักโทษ
ผมเข้าใจถูกต้องไหมครับท่านรัฐมนตรีว่า ห้องชั้นสิบสี่เนี่ย ไม่ท่านรัฐมนตรีไม่ได้ เคยไปดู ว่าสุดท้ายไอ้ห้องเนี้ย มันเป็นห้องตามที่กฎหมายหรือกฎระเบียบเนี่ยกำหนดเอาไว้ไหมเพราะมันอาจจะเป็นห้องพรีเมียมในความหมายคือเป็นห้องแบบหรูหราอะไรก็ว่าไปกับห้องควบคุมพิเศษซึ่งอยู่ในความหมายตามที่กฎหมายหรือกฎระเบียบกำหนดไว้ท่านไม่เคยไปดูในเรื่องนี้ผมเข้าใจถูกต้องใช่ไหมฮะท่านหมายถึงอย่างนั้น
แต่แต่ แต่ผมเชื่อรายงานผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภา
ถ้าเกิดสมมติผมเป็นผู้ป่วยมีเงินมีทองนะครับผมสมมตินะฮะผมผมคิดในแง่ร้ายก็ได้ เกิดว่าข้าราชการใช้อำนาจโดยไม่ชอบนะครับ แล้วปรากฏว่าไปเนี่ยแหละให้ผลการวินิจฉัยอะไรต่างๆที่อาจจะเป็นคุณทางนั้นที่เขาอาจจะช่วยเหลือตัวเองได้มีคะแนนอาจจะ เกินสิบเอ็ดคะแนนก็ได้เนี่ยนะครับเหล่านี้นะครับท่านได้มีการตรวจสอบภายหลังไหม
พรรคเพื่อไทยเข้ามาฟาดฟันพรรคภูมิใจไทยเรื่องเขากระโดง เพราะว่าตัวเองต้องการจะเจรจาต่อรองเรื่องอัลไพน์ การเมืองมันมีอยู่แค่นี้เอง นะไม่มีอะไรใหม่เลยแม้แต่นิดเดียวมีแต่ความเลวทรามต่ำช้าและบัดซบที่สุด นะฮะ ผมก็จะต้องพูดถึงเรื่องชั้นสิบสี่ด้วย ว่ามันเป็นไปได้ยังไง ขยี้กระบวนการยุติธรรมเอากฎหมายประเทศไทยเนี่ยใส่ไว้ใต้ส้นตีนไอ้พวกนักการเมืองแล้วแม่งขยี้ไปขยี้มาผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ ต้องรวบรวมกลุ่มคนที่เห็นด้วย ต้องหาวิธีการว่าจะทำยังไง ให้สังคมไทยหรือให้พวกนักการเมืองเร็วๆพวกนี้มันจะรับรู้
คือผมผมเรียนท่านผู้ช่วยอย่างนี้นะว่าการร้องเรียนการช่วยเหลือนักโทษชายภาษาชาวบ้านคือไม่ต้องติดคุกเนี่ยมีการร้องเรียนมาหลายคณะ แม้แต่ผมเองก็เคยมีการร้องเรียนปปชในช่วงที่มีการเริ่มต้นใหม่ๆ แต่การร้องเรียนครั้งนี้เป็นการร้องเรียนที่ผมเชื่อว่าเป็นเอกสารที่เป็นทางการที่น่าเชื่อถือมากที่สุด ที่ผมอาจจะให้สื่อได้เห็นนิดนึงว่า เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยผมไปร้องทั้งปปชและร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน สิ่งที่น่าดีใจคือผู้ตรวจการแผ่นดินได้ทำเอกสารลับมาถึงผม ดังนั้น แม้ผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ได้ขยับเรื่องนี้ต่อโดยอ้างว่ามันเป็นเรื่องส่วนบุคคล ซึ่งก็มีเหตุมีผลเพราะเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญต้องการดูแลประชาชนในภาพรวมอันนั้นผมผมฟังได้ แต่ผู้ตรวจการแผ่นดินก็ได้ทำการสืบสวนหรือแสวงหาข้อเท็จจริงให้เรา ซึ่งการแสวงหาข้อเท็จจริงนี้เป็นเอกสารที่เป็นทางการที่น่าเชื่อถือจากองค์กรอิสระ ไม่ใช่พวกผมสืบข้อเท็จจริงเอง และมีการชี้ประเด็นให้เราได้รับทราบหลายประเด็นมากที่น่าสนใจ เช่น ประเด็นแรกเป็นการยืนยันว่านักโทษคนนี้ไม่ได้ป่วยหนักจริง เป็นการรายงานที่เป็นทางการ ในการส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจ อ้างเพียงแต่ว่าส่งไปเพื่อป้องกันความเสี่ยง ซึ่งการส่งไปเพื่อป้องกันความเสี่ยงไม่มีในกฎกระทรวงในการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาภายนอก และประเด็นที่สองก็คือ การส่งตัวผู้ต้องขังรายนี้ หรือนักโทษรายนี้ไปที่โรงพยาบาลตำรวจ ไม่เป็นไปตามกฎกระทรวง เพราะกฎกระทรวงบังคับไว้ชัดเจนว่าคุณจะต้องรักษาสถานพยาบาลในแห่งนั้นก่อน แต่ในรายงานนี่พาสไปเลย ซึ่งผิดกฎกระทรวง และประเด็นที่สามก็คือ อันนี้ทุกคนทราบดีก็คือไม่มีการตัดผมนักโทษ แม้เรือนจำจะอ้างว่านักโทษคนนี้ไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจต้องรอให้โรงพยาบาลตำรวจส่งกลับมาก่อน ซึ่งมันผิดหลักการ เพราะเขายังเป็นผู้ต้องขัง นี่คือประเด็นที่สามประเด็นที่สี่ก็คือ การที่ให้นักโทษไปอยู่ชั้นสิบสี่ซึ่งมันก็ผิดกฎกระทรวง แม้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจะอ้างว่าเพื่อป้องกันความปลอดภัย ในกฎกระทรวงข้อเจ็ดก็เขียนไว้ชัดเจนว่าถ้ามีปัญหาเรื่องความปลอดภัยต้องส่งกลับมารักษาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เฉพาะข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ที่ผมเรียนท่านปปชนะมีเอกสารที่รายงานข้อเท็จจริงอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร ผมเชื่อว่าคดีนี้มันน่าจะจบไม่ต่างจากโครงการจำนำข้าว เพราะตอนจำนำข้าวเนี่ยเราก็เอาหลักฐานแคชเชียร์เช็คต่างๆ รายงานปปชทำให้ปปชทำงานง่าย เช่นกันฮะครั้งนี้เราก็มีการสอบสวนข้อเท็จจริงขององค์กรอิสระ ซึ่งน่าเชื่อถือที่ทำให้ปปชทำงานได้ง่ายขึ้น และประเด็นสุดท้ายซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากครบหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ซึ่งเราก็เชื่อว่าการประเมินเพื่อให้ได้รับการพักโทษกรณีพิเศษ ในคนที่มีอายุเกิน เจ็ดสิบ ปี และต้องย้ำนะคือการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แล้วเขาประเมินว่าคะแนนต่ำกว่า สิบเอ็ด คะแนน ซึ่งการต่ำกว่า สิบเอ็ด คะแนนเนี่ยมันต้องเป็นการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แบบถาวรแบบยั่งยืน ไม่ใช่ว่ากลับมาพักที่บ้านไม่กี่วันแล้วทุกอย่างแข็งแรง อันนี้จึงเป็นการให้คะแนนที่ผิดปกติ เป็นการกดคะแนนเพื่อการช่วยเหลือกัน ดังนั้นนี่คือภาพรวมที่ผมมาร้องเรียนอย่างเป็นทางการพร้อมเอกสารสำคัญที่ผมเรียนท่านท่านผู้ช่วยนะ แล้วก็ผมกลับเรียนนะครับว่า วันนี้ปปชคือที่พึ่งของประชาชนนะประเทศชาติถ้าปล่อยให้ทำลายกระบวนการยุติธรรม สุดท้ายประชาชนก็จะถูกทำลาย ถ้าปปชไม่สามารถทำงานชิ้นนี้ให้สำเร็จได้ ผมว่าปปชจะมีส่วนในการทำลายกระบวนการประชาธิปไตย เพราะระบบตรวจสอบและถ่วงดุลมันไม่เกิดขึ้น วันนี้จึง
รื่องของชั้นสิบสี่ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงยุติธรรม กรมราชทัณฑ์หรือโรงพยาบาลตำรวจก็พยายามจะบ่ายเบี่ยงที่จะไม่ตอบไม่เปิดข้อมูลให้กับกรรมาธิการความมั่นคงรวมไปถึง สังคมทั่วไป อ้างล่าสุดวันนี้ครับคุณทวีสอดส่อง รัฐมนตรียุติธรรม ก็ไปพบปะกับคณะ กรรมาธิการความมั่นคงแต่ก็ยังยืนหยัดครับว่า ไม่มีข้อมูลอะไรใหม่ที่จะให้ และยืนยันด้วยว่า ข้อมูลการรักษาตัวคุณทักษิณชินวัตรนั้นเป็นเอกสารลับ เป็นเอกสารลับ ขณะที่ทางปปช.หลังจากที่ได้รับเรื่องมาจากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนที่ได้สอบสวนเรื่องนี้ แล้วบอกว่ามีหลักฐาน มีเหตุผลพึงจะเชื่อได้ว่ามีการเลือกปฏิบัติ ให้กับคุณทักษิณจึงส่งเรื่องไป ที่ปปช.ปปช.เริ่มสอบก็ขอเวชระเบียน มาจาก กรมราชทัณฑ์และ โรงพยาบาลตำรวจ ซึ่ง ก็ขอไปแล้วสามครั้งยังไม่ได้ วันนี้รัฐมนตรียุติธรรมมาบอกว่า ถึงขอก็ให้ไม่ได้ทำนองนั้น แต่ว่าแน่นอนครับ ในกรณีนี้คนที่รับผิดชอบนั้นคือกรมราชทัณฑ์ซึ่งอยู่ใต้กระทรวงยุติธรรม ไม่ว่าจะอ้างกฎหมายใดเหตุการณ์ใดก็ตามแต่ คุณทวีสอดส่องก็ยังจะต้องตอบคำถามสังคมนะครับว่า ทำไมมันจึงลี้ลับมหัศจรรย์ เป็นไปได้อย่างไรว่าคนคนหนึ่ง จะ ไม่ต้องติดคุกเลยมานอนอยู่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวัน คำอธิบายที่ผ่านมาไม่มีคำอธิบายไหนที่เชื่อได้ว่าเป็น คำอธิบายที่ โปร่งใสชัดเจน ยังยืนยันอีกนะครับว่า มี เหตุผลหนึ่งที่คุณทักษิณต้องไปรักษาตัวที่ชั้นสิบสี่เพราะเคยถูกปองร้ายคาร์บอมมาก่อนโอ้โห อ้างไปถึงเรื่องถูกปองร้ายคาร์บอม จึงต้องมารักษาตัวที่ชั้นสิบสี่ นี่ก็ไปกันใหญ่ สุดที่จะหาเหตุผลต่างๆมาแล้วต้องเก็บทุกเม็ดมาเพื่อที่จะอ้าง สามารถที่จะเอารอดจากการสอบสวนได้ก็คอยดูครับสังคมไทยจะติดใจเรื่องนี้ไปตลอดถ้าหากไม่มีอะไรก็ตามแต่ที่จะออกมาบอกกล่าวกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมายังไงยังไงจะหลบจะเลี่ยงยังไง สังคมคงจะไม่ยอมหรอกครับ เขาก็คงรอว่าให้คนไทยลืมลืมไป เรื่องมันก็จะได้จบไป แต่ว่า มันเป็นตราบาปในสังคมเพราะว่ามีคนที่เข้าไปติดคุกแล้วอาการหนักกว่าคุณทักษิณหลายเท่าก็ไม่ได้รับการปฏิบัติเช่นนั้น
อาจารย์ไพศาลพืชมงคลนะได้โพสต์ข้อความนี้บน Facebook ของตัวเอง นะครับก็ระบุ นะครับว่าตอนนี้ฝ่ายสืบสวนสอบสวน นะครับได้ทำการสอบสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วและสรุปเรียบร้อย โดยมี อดีต โดยมีทางศาลฎีกาเนี่ยมาเป็นประธานในการสอบสวนเรื่องนี้นะครับผลการสอบสวนระบุชัดเจน นะครับว่ามีการสนับสนุน นะครับไม่ให้ทักษิณต้องติดคุกต้องมีรัฐมนตรีอย่างทวีสอดส่อง นะครับแล้วก็มีข้าราชการอีกจำนวนมาก จะต้องติดคุกติดตารางนะครับนอกจากนี้ยังมีการให้ข้อมูลว่ามี คณะกรรมการปปชบางคนขัดขวาง นะครับไม่ให้มีการเอาผิดในกรณีนี้ต้องการที่จะให้มีการยกคำร้องไม่ให้มีการเอาผิด นะซึ่ง ทาง อาจารย์ไพศาลยืนยันว่าต้องมีการเอาผิดต่อไป เรื่องของทักษิณชินวัตร นะครับเรื่องของ ข้าราชการนะ รัฐมนตรี แล้วก็ตำรวจที่เกี่ยวข้อง นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลตำรวจไม่ว่าจะเป็นกรมราชทัณฑ์โรงพยาบาลกรมราชทัณฑ์ นะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมต้องมีส่วนรับผิดชอบในเรื่องนี้ นะผมเรียนหุ้นส่วนตลอดนะครับว่ายังไงก็ต้องมีคนรับผิด นะตอนนี้ก็เริ่มชัดเจนมากขึ้นฝ่ายสืบสวนสอบสวนที่มาจากศาลฎีกา เป็นประธานเนี่ยก็ทำการสอบสวนแล้วก็สรุปเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับเรื่องนี้จะเริ่มต้นเมื่อไหร่ นะครับแน่นอนฮะหลังจากวันที่สามธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับหลังจากที่เหล่าทหารแม่ทัพนายกองทั้งหลายถวายสัตย์ปฏิญาณเรียบร้อย นะครับเรื่องของชั้นสิบสี่ก็น่าจะโผล่ขึ้นมานะครับก่อนหน้านี้ก็มีการแสดงโขนนะครับที่เป็นการจัดการแสดงในรูปแบบของ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์จักรีฮะต่อสู้กับบรรดาหมู่มารจนกระทั่งชนะรอบนี้การเมืองนะครับหลังจากวันที่สาม พฤศจิกายนขอไปฮะวันที่สามธันวาคมเป็นต้นไปจับตามองให้ดีฮะ การเมืองก็จะรุมเร้ามากขึ้นเรื่องของชั้นสิบสี่ นะครับแน่นอน ย่อมมีความผิดทั้งรัฐมนตรีข้าราชการและผู้ที่เกี่ยวข้องทักษิณมีโอกาสจะถูกดำเนินคดีด้วยหรือไม่มีโอกาสเป็นไปได้สูงฮะ เพราะเป็นตัวการร่วมหรือร่วมกันกระทำความผิดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าผลสุดท้ายปลายทางงานนี้ย่อมมีคนติดคุกติดตารางอย่างแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ยี่สิบสองสิงหามีนักโทษบินมาถึงเรือนจำตอนบ่ายๆพอเที่ยงคืนก็ป่วยหนักใกล้ตายพอเที่ยงคืนก็ป่วยหนักใกล้ตายพัสดีโรงไว้รีบเอาตัวไปรักษา ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจมีลิเกจำอวดนอนปวดแข้งปวดขาใช้อาภิสิทธิ์เล่เหลี่ยมมารยา ใช้อาภิสิทธิ์เล่เหลี่ยมมารยาถึงสิบแปดกุมภาก็กลับบ้านสบายใจ กฎหมายไร้ความศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตประชาชนก็วุ่นวายคนรวยมียศศักดิ์อยู่สบายคนตายคือพี่น้องประชาชน คนจนเมืองไทยนอนตายอยู่ข้างถนน คนรวยช่อชน นอนบนโรงพยาบาลตำรวจขอบคุณหมอชนนักหนาจากใจนักกีฬาขี่ม้าสบายใจ พกยาบ้าหาเม็ดไม่เป็นไร เสพยาบ้าหาเม็ดไม่เป็นไรเสพกันได้ทั่วไทยลูกหลานช่างแม่งมันพื้นป่าเขาใหญ่ก็โดนหั่นเจ้าหน้าที่แสบสันหลักสปกปักไว้ ดีนะท่านชัยวัฒน์เขารู้ไต ดีนะชาวบ้านเขาตาไวต่างขานสู้สุดใจรักษาไว้ด้วยชีวิต กฎหมายไร้ความศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตประชาชนก็วุ่นวายคนรวยมียศศักดิ์อยู่สบายคนตายคือพี่น้องประชาชนประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม ชาวเขมรอยากได้เกาะกูดขีดเส้นแดนรัดตูดทับซ้อนดินแดนไทยส่งหุ่นเส้นมาเยี่ยมนักโทษเมืองไทยส่งหุ่นเส้นมาเยี่ยมนักโทษเมืองไทยเราคนไทยร่วมใจรักษาไว้ซึ่งแผ่นดินมาร่วมกันเถอะพี่น้องคนไทยลุกขึ้นสู้สุดใจรักษาชาติและแผ่นดิน กูคนไทยรักชาติด้วยชีวิตกูคนไทยรักชาติรักแผ่นดินให้ที่ดินทำกินของลูกหลานกูสืบไป ประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม ประชา ชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม